สวัสดีครับ วันนี้ Winlovetennis นะครับ มาอยู่ที่บางแสนนะครับ จะพามาชมสนามเทนนิสนะครับ ในร่มนะครับหนึ่งเดียวในบางแสนเลยนะครับ เราไปดูกันนะครับของ Topspin พื้นสนามของที่นี่นะครับ ก็เป็นเกรด ของระดับ ITF นะครับ แล้วก็อันนี้ มีน้องกำลังซ้อมอยู่นะครับ นี่เป็นน้องมะนาวนะครับ แข่งขันอยู่ในรุ่นอายุ 14 ปีนะครับ นี่กำลังเรียนอยู่กับ ครูแสนอยู่นะครับ ก็สนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามของน้องแหวนนะครับ เป็นนักกีฬานะครับเทนนิสในทีมชมรมเทนนิสจุฬานะครับ ก็ค่อนข้างสนิทกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จังหวะพอผมมาบางแสนนะครับ น้องแหวนก็หนีกลับไปกรุงเทพนะครับ ไปแข่งขันนะครับผม ก็สนามที่นี่จะมี2สนามนะครับ เดี๋ยว พาไปชมจะมีสนาม อันนี้เป็นสนามแรกนะครับ อยู่ด้านหน้าแล้วก็อีกสนามหนึ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับ นอกจากนี้ ในอนาคตนะครับ จะมีแปลนว่า จะมีสร้างสนามเพิ่มนะครับ ทางด้านข้างนะครับ จะมีทั้งหมดเป็นสนามผู้ใหญ่3สนามนะครับ แล้วก็จะมีสนามสำหรับเด็กเล็กเพิ่มเข้ามาอีก2สนามด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมเทนนิสนะครับ ก็มี ครบครอบคลุมทุกอย่างเลยนะครับ บอลตะกร้ามี นะครับ ที่เก็บบอล นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลวยนะครับ ไว้สำหรับฝึกทักษะต่างๆ แล้วก็พร้อมสำหรับการเรียนเทนนิสสำหรับเด็กเล็กด้วยนะครับ อันนี้โหไม้มีให้ยืมเป็น10 กว่าอันเลยนะครับ แล้วก็ไล่ไปอุปกรณ์ฝึกทักษะนะครับ ตรงนี้ ในการฝึกสเต็ปเท้าต่างๆนะครับ มี ครบครอบคลุมหมดเลยนะครับ รวมถึง สำหรับเด็กเล็กจริงๆนะครับ ก็มี ตัว เน็ตสำหรับเด็กด้วยนะครับ ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับคุณอันนี้พอดีคุณแม่น้องแหวนถ่ายให้อยู่นะครับ มีลูกบอลสำหรับเด็กด้วยใช่ไหมครับ มีลูกบอลเด็กนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกบอลที่เบากว่าลูกเทนนิสปกตินะครับ เอาไว้สำหรับฝึกเริ่มในการตีด้วยนะครับ นี่เป็นสนามที่2นะครับ อยู่ทางด้านหลังนะครับ นี่มีนักกีฬาสำหรับแข่งขันซ้อมอยู่นะครับ เราเลยไม่อยากรบกวนเขามากนะครับ คุณแม่ครับอันนี้พื้นที่เท่ากันทั้งสองสนามเลยไหมครับ ใช่ ส่วนหลังคาข้างบนนี่ไม่มีอุปสรรคในการ ตีลูกหลบนะครับหรือว่าเสิร์ฟแน่นอนนะครับ อากาศก็ดีมากๆครับ ใครมาที่บางแสนก็ มาซ้อมเทนนิสที่ Topspin ได้นะครับ ติดต่อตามนี้ได้เลย